ดูขายแตรลองแตรเนี่ยดูนะเขาไม่โกรธกันดู นะไม่มีใครโกรธกันมันเป็นเรื่องปกติทุกคนเนี่ยเขาโกรธนะ ไม่มีใครโกรธโอเคทุก ตอนนี้เหมือนคนขับรถพาเรามาส่งที่ไหนสักแห่งนะ ผมก็ไม่รู้ผมว่าเรากินชาไปก่อนปวดหัวมากเลย ไปยัน มุเชเอกชัย จีนี่โทระโทระ เอกดูชาเอกชัยวิธีการทำชาด้วยน่าจะนมควายทุกคนของจริงทุกคนเลย โอ้ย ว้าวใส่ชาใส่น้ำร้อนแล้วก็เอาไปต้ม ใส่น้ำตาล โอเค ใส่นม เอกดูชาเอกชา โอเคจัดไปทุกคนวุ่นวายมากทุกคนเลยเป็นการนั่งกินชาแบบชิวๆมากนะบรรยากาศเหมือนกับการที่เราอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์กลางมหาสมุทรด้านหลังเทือกเขาซาวาน่า อ้าวไปแล้วทุกคนไกด์ผมเอง ไปแล้วก็โอเคผมกินชานี่นะกินชา เอ้ยก็การกินชาก่อนทุกคน
มามามา
อ๋อ
ทำไมคนปากีสถานชอบดื่มชา คนปากีสถานดื่มชาวันละหลายแก้วครับ หลังจากตื่นนอนระหว่างทำงานหลังละหมาดหรือก่อนนอนเพราะว่าชาเนี่ยไม่ได้เป็นแค่เครื่อง ดื่มแต่มันคือจุดเริ่มต้นของบทสนทนาและก็พื้นที่พบปะของผู้คนทุกชนชั้นครับ จุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมนี้นะครับย้อนกลับไปในสมัยของอังกฤษปกครองอนุทวีปครับตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 19 อังกฤษส่งเสริมให้คนในอาณานิคมเนี่ยดื่มชาเพื่อรองรับไร่ชาขนาดใหญ่ในอาสัมและก็ศรีลังกาและนำวิธีการดื่มชาแบบวิกตอเรียนเข้ามาครับว่ากันว่านะครับสาเหตุที่คนอังกฤษเนี่ยกินชานมแล้วก็ไม่ใช่ชาใสนะฮะเป็นเพราะว่า ถ้วยพอร์ซเลนจากประเทศจีนในยุคอดีตครับที่ใช้กันในราชวงศ์อังกฤษเปราะบางแล้วก็มีราคาที่แพงมากๆการใส่นมเย็นลงไปก่อนนะฮะจึงช่วยลดอุณหภูมิไม่ให้ถ้วยเนี่ยแตกจากความกลัวถ้วยร้าวนะครับกลายมาเป็นธรรมเนียมจากธรรมเนียมกลายมาเป็นวัฒนธรรมและจากวัฒนธรรมกลายเป็นชีวิตประจำวันของผู้คนครับปัจจุบันนะครับชานมสูตรดูดปาร์ตี้นะครับที่ไม่มีน้ำเปล่าเลยและชาแบบเปชาวารีชายเนี่ย ที่บางสูตรใส่เกลือยังคงหอมอยู่ในถ้วยเล็กข้างถนนของเปชาวาจริงๆแล้วมันไม่ใช่ความร่ำรวยหรือยากจนครับแต่ทุกคนในปากีสถานเนี่ยยังคงเจอกันผ่านวงชาในทุกวันครับ
โอ้พระอาทิตย์มาเลยค่ำเลยนะ ตอนนี้เวลาแบบใกล้6 โมงเย็นแล้วนะไปหาของกินกันทุกคน เลยไปแล้ว เดี๋ยวไปดูกันทุกคนว่ามีอะไรบ้าง อย่าบอกให้คนเราอีกแล้วเนี่ย โอ้โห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  ไปเอาอะไรอยู่ไป ผมหาอะไรกินกันทุกคน น้ำแข็งใสไม่อีก ไปเอกใจไปเอก เดี๋ยวดูเขาทำนะทุกคน น้ำแข็งใสปากีสถานทุกคนนะจัดมา จัดมาสักอัน โอเค ดูมาแล้วใช่ใส่ใช่ยีใส่ ของจริงทุกคน โอเคใส่แมงลักลงไป แมงลักเนี่ยแมงลักบีบมะนาว โอเค โอเคใส่น้ำ โอเคอยากรู้เหมือนกันน้ำแข็งใสเขาทำยังไงนะ โอเค เฮ้ยน้ำหวานน้ำแล้วก็แมงลักใส่น้ำเชื่อมนิดหน่อยจัดไป แค่นั้นเหรอ นี่เหรอเดี๋ยวกินมาไป มาจัดอันนี้อันละ ยา50 รูปีโอเคโอเคนี่เพส